คุณผู้ชมค่ะวันนี้นานาและอาจารย์เมย์จะทำเมนูสุดคลาสสิกใช้คำว่าคลาสสิกก็รู้สึกเขินๆมันคลาสสิกจริงๆค่ะแต่สำหรับมือโปรโชว์ปรุงแล้วขนมมันจะเป็นคลาสสิกแบบธรรมดาธรรมดาได้ยังไงวันนี้มาแบบ Seven Color of the Rainbow เมนูของเราวันนี้คือเมนูอะไรจ๊ะ
Milk Custard Lotus Shape Pastry
ชื่อไทยเนี่ยง่ายๆนะคุณเปี๊ยะดอกบัวไส้คัสตาร์ดนมแต่วันนี้สีสันมันสดใสมากจนเราแซวเขาว่านี่แทบจะเป็นสายรุ้งอยู่แล้วนะอยากรู้ว่าสีสันหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนแล้วก็มีขั้นตอนการทำยุ่งยากหรือเปล่าติดตามชมนะเพราะว่าอยากจะบอกคุณเลยว่าพวกเปี๊ยะเหล่านี้ขายได้ในช่วงเทศกาล เปี๊ยะของเราเนี่ยนะข้างนอกจะเป็นเปี๊ยะแบบเหมือนเปี๊ยะกุหลาบเนาะเพราะฉะนั้นแป้งเขาจะเป็น
ใช่
layer แต่ว่าเปี๊ยะจะอร่อยไม่อร่อยไม่ใช่แค่แป้งอย่างเดียวนะเขาต้องวัดกันด้วยไส้
ใส่ด้วย
แล้ววันนี้ไส้ของเราเป็นไส้คัสตาร์ดนมค่ะคุณคะมาดูวิธีการทำพร้อมๆกันเนาะพูดถึงนมเนี่ยนะคะเราก็ต้องเลือกใช้ตัวนมข้นจืดอย่างที่บอกบ่อยๆเลยค่ะคุณขาถ้าใช้นมสดได้เหมือนกันแต่ว่านมข้นจืดจะมีความเข้มข้นมากกว่าเพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองใช้กันดูนะจ๊ะวันนี้ใช้เป็นนมข้นจืดทีพอตแถบชมพูค่ะอร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจกระป๋องเนี้ยครบจบทุกเมนูคาวหวานเลยนะ เรายังไม่ตั้งไฟนะเราใส่ทุกอย่างลงไปก่อน นอกเหนือจากความมันแล้วก็ความหอมแล้ววันนี้เราใช้ทีพอตข้นหวานด้วยค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยเข้มข้นหวานมันไส้คัสตาร์ดนมของคุณเนี่ยนะจะหวานหวานมันมันแล้วก็ไม่ได้หวานแหลมนี่นะจ๊ะทีพอตข้นหวาน ไข่ไก่สองฟองนะคะ วานิลาผง สีผสมอาหารสีเหลืองนิดนึงไม่ใส่สีจากซิดๆนมผงเพิ่มความเข้มข้นแปลว่าไส้วันนี้แบบ
อืม
rich มากๆเนยสดชนิดเค็มนิดหน่อย
ใช่
แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นเนี่ยคุณดูเนื้อนะสีขาวเนียนละเอียดไส้ของเราเนี่ยจะสวยที่สำคัญไม่ต้องร่อนก่อนใช้นี่นะคะ อ่ะอาจารย์เมย์เขาจะคนก่อนตั้งไฟมันง่ายกว่า
โอเคเปิดไฟได้เลย
อ่ะเดี๋ยวนานาตั้งไฟนะคะ
ค่ะ
โอเคด้วยความที่ใส่ไข่เนาะเราก็ไม่สามารถเปิดไฟแรงมากได้นะทุกคน
อืม เริ่มได้แล้วนะคะ เวลาเราเห็นอะไรเป็นก้อนๆแบบนี้อย่าตกใจนะโอ้ตายแล้วทำไมเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งเขาก็เนียนแล้วนะคะ
อืมมันเริ่มแบบอันนี้เหมือนไข่ scramble หรือเราหิว อ่ะสังเกตว่าได้แล้วยังไงคะอาจารย์เมย์
เนี่ยเขาจะต้องไม่ติดกระทะ
อาจารย์เมย์มันเหมือนซาลาเปาไส้ครีมนะ
อ่าใช่ค่ะ
สูตรนี้เอาไปประยุกต์ทำซาลาเปาไส้ครีม
แรกๆเขาเป็นเม็ดๆใช่ไหมนี่เขาจะเริ่มกลับมาละ
ค่ะ อุ้ยหอมมากเป็นคัสตาร์ดนมที่หอมจริงๆได้เนื้อแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราจะมาพักไว้จนกระทั่งเย็น
ค่ะยังก็ห่อไข่เค็ม
แล้วเดี๋ยว ห่อไข่เค็มแล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งเปี๊ยะข้างนอกกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนการทำแป้งของเราวันนี้ เปี๊ยะเราจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์เนาะ
ก็มีสองส่วนนะ
อ่าใช่ใช่ด้วยความที่มันเป็นเปี๊ยะสองชั้นก็จะมีแป้งเป็นแป้งสองส่วน ส่วนที่หนึ่งของเราจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบนะจ๊ะเป็นแป้งสาลีไม่ฟอกสีเนื้อละเอียดสีขาวนวลโปรตีนปานกลางค่ะแป้งตัวนี้ทำอะไรก็ได้วันนี้เนี่ยนะเอามาทำเป็นตัวเปี๊ยะของเรา
นะคะแป้ง
อาจารย์เมย์บอกใช้ตาชั่งเถอะได้โปรดเพราะว่ามันต้องเป๊ะมากๆกับสูตรนี้ เห็นไหมพอดี
ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
นี่นิดเดียวอะมามี
อืมไม่ได้ เอาทุกอย่างใส่เข้าไปยกเว้นน้ำ
ทุกอย่างในที่นี้คือ
อ่ะนี่น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีนน้ำมัน
เสร็จแล้วนะเราเคล้าก่อนนะคะห้ามนวดนะคะต้องใช้มือค่ะ
โอเค
โอเคใส่น้ำแล้วค่ะ
เยอะไหมคะหมด
หมดแล้วค่ะ จากที่เราเห็นว่าเหลวๆนะนี่เขาแห้งแล้ว
อืมนี่น่าเขาถึงบอกว่าช่างเถอะได้โปรดคือทุกอย่างวันนี้มันต้องเป๊ะมากๆแบบหายไปห้ากรัมสิบกรัมคืออาจจะมีปัญหาอ่ะเราจะได้ตรงนี้เสร็จแล้วยังไงต่อจ๊ะ
เดี๋ยวมาคนให้เข้ากันแบ่งไปยี่สิบก้อนเลย
แบ่งตรงเนี้ยเอามาเป็นยี่สิบก้อน
ค่ะ ใช่
โอเคได้ค่ะ ส่วนที่สองของเราจะใช้เป็นแป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นค่ะวันนี้เนี่ยนะคะนี่คุณดูเนื้อแป้งขาวละเอียดนะคะ ใส่ shortening นะลงไปนะ เตรียมกะละมังมาสองใบเพราะวันนี้อาจารย์เมย์สีสันสดใสมากค่ะ นานาใส่สีลงไปในนี้เลยได้ไหม
ค่ะได้เลยค่ะ
โอเค ใช่นะคะคัสตาร์ดนะคะของเราใส่ไข่เค็มเข้าไปข้างในตรงนี้เป็นแป้งชั้นนอกของเราเนาะสีขาวส่วนแป้งชั้นในเมื่อกี้ที่นวดนะใส่สีชมพูกับสีเขียวลงไปอ่ะเริ่มค่ะ
ค่ะ โอเค
ห่อแยก
ใช่ค่ะ
โอเค
สีชมพูก่อนนะ
ได้ค่ะ โอ้โห เขารีดทีเดียว โอ้ตาย จริงๆเมนูเหล่านี้มันไม่ได้ยากแล้วก็ส่วนผสมก็ไม่ได้เยอะ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมซ้อมจนสวยอ่ะขายได้เลยนะช่วงเทศกาลอ่ะ
รอบนี้พับสามละ
โอ้โห พับสี่แล้วก็พับสามอ่ะโอเค
มาสีเขียวก็เหมือนกันนะ
ได้ค่ะทำวิธีการเดียวกันนะคะพับสี่พับสาม โอ้โห การพับแบบนี้มันคล้ายๆกับตอนที่เพสทรีคือโคซองเนาะเพราะว่าแป้งมันมีสองชั้นก็คือเป็นชั้นแป้งกับชั้นเนยเวลาทับไปทับมาแล้วเนี่ยอบขึ้นมาเสร็จปุ๊บชั้นที่เป็นเนยก็จะละลายเหลือแต่ชั้นที่เป็นแป้งที่เป็นชั้นๆนั่นเองนะคะ
ใช่ โอเคสองสีเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราต้องใส่มือนะคะ
ค่ะ
กดลงไปที่สีเหลือง
สีเขียว
อ่ะสีเขียวขอโทษ
อ่าสีชมพู
แดงก็สีแดง
ค่ะ
ทับเข้าไป
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ วาง ไส้ห่อเข้าไป
ค่ะ หลังจากนั้นถ้าต้องการให้เขาเป็นดอกบัวเราก็ต้องกรีดให้ชั้น layer ของเขาเนี่ยโผล่ออกมาเวลาอบมันจะได้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วแบ่ง
ก็
สาม
กลีบบัวจะสวยไม่สวยก็ขั้นตอนนี้แหละนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ให้เขาลึกนิดนึง
อ่า มันก็งานฝีมือนะ
ใช่ อันนี้คือหกใช่ไหมเราจะหั่นแปดก็ได้นะคะ
โอเคเอาเอาเป็นว่าแล้วแต่ความชอบเลย
ใช่
สิบหกก็ได้
โอ้ไม่ไหวค่ะ เสร็จแล้วเราก็วอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ โอเคพอเตาร้อนเราก็ใส่เข้าไปอบประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนะคะประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที
เปี๊ยะดอกบัวคัสตาร์ดนมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนผสมไม่เยอะแต่ขั้นตอนน่ะเยอะนิดนึงอยากจะบอกคุณว่าถ้าดูเสร็จแล้วงงดูซ้ำๆได้เพราะว่าขั้นตอนการพับแป้งหรือขั้นตอนการกรีดเนี่ยต้องใช้ทักษะนิดนึงแต่ว่ารับรองว่าถ้าทำเป็นแล้วเนี่ยนะยาวๆเลยอะถ้าเกิดว่าใครก็ตามพบปัญหาตรงไหนหรืออยากได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมทักหาพวกเราได้ตลอดเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์เมย์เนี่ยมีเมนูอาหารแบบมือโปรรอคุณผู้ชมอีกเยอะเลย และฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะติดตามรายการมือโปรโชว์ปรุงค่ะรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารแบบมือโปรที่ใครๆก็สามารถทำตามได้ง่ายๆนะคะถ้าอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงที่ช่อง
Ch7HD ค่ะ
เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะวันนี้นานาและอาจารย์เมย์หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ